โอ้ยบรรยากาศนะครับ ตอนหาทุ่มมาเบิงเบิงพ่อแม่พี่น้องนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปืนสไลเดอร์นะครับ เป็นปืนหนังสติ๊กอย่างเดียวนะครับ จะทำสองระบบก็ติดต่ออีกทีนึงนะครับ ตัวที่เห็นนี่ก็เป็นพันท้ายสั้น ช่วงชักอยู่กลางๆนะครับ โดยรวมก็ผมดูแล้ว <laughs> น่าจะประมาณประมาณแปดสิบเก้าสิบเซนนะครับ ยาวลงมาหน่อยก็เมตรสิบ ยาวโดยรวมนะครับ แล้วก็ขยับที่ยาวขึ้นมาด้านนี้นะครับเออ อันนี้เป็นตัวพันท้ายแนบไหล่นะครับ ที่เห็นก็เป็นไกอะไรเหมือนกันหมดเลย แต่ว่ามันจะแตกต่างก็คือเรื่อง เอ่อเรื่องช่วงชักนะครับ ยาวนะครับ ตัวยางอะไรต่างๆก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์นะครับ อาจจะติดติดกันขาดหน่อยนะครับ คนมันหลายนะครับ ครับหามว่าประกาศครับ
ทำไมมันแบบไม่ได้นะน่ะ
โอ้แบตหมดเพราะชาร์จอยู่ครับ เนี่ยฮะเป็นตัวด้านนี้ด้านด้านนี้นะครับ ก็ตัวอุปกรณ์แยกชิ้นนะฮะตัวยางก็ต้องตัดตกแต่งที่นี่นะครับ ที่นี่ที่นี่นะฮะอย่างนี้เลยนะครับ ตัดเรียบร้อย ไปด้านนี้ไป ไปดูบรรยากาศสดๆดีกว่าที่ขั้นอ้อมค้อมเอา ตัวนี้มันตัวมินิเด้อตัวที่ผมจะถ่ายทำวันนี้นะครับ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ แล้วก็ตัวเล็กๆ จะต้องตัดลงไปอีกเยอะมากนะครับ น้ำหนักลด เอ่อรีดลงไปอีกนะครับ น่าจะประมาณ ประมาณเท่านึงอ่ะพูดถึง ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับที่นี่นะฮะ โอเค ผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ อาจจะดังนิดๆหน่อยๆนะฮะ นะ บรรยากาศสดๆครับ ดีกว่าเฮาไปตัด เอ่อตกแต่งแบบสั่งภาพดีกว่านะครับโอเคนะฮะ นะฮะตัวที่นี้ ตัวนี้มันตัวไม้ประดู่นะตัวมินินะครับ แล้วก็ ไกสแตนเลสตัวง่ามสแตนเลสนะครับ ตัวยางแปดเส้น ห้ามิลล็อกนะครับเอ้ยมันสั้นขนาดนี้มันจะแรงขนาดไหนนะครับ เอาไปไล่ได้ไหมไอ้เรื่องไล่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันมันผ่านแล้วไอ้เรื่องล่าดีกว่าไหมคุยกันเรื่องแบบนี้คุณพี่ใส่ใส่ลูกกลางๆนะครับ ที่เห็นนี่ผมใส่ลูกลูกธรรมดาพอเพราะว่าคนมันเยอะนะครับ มันจะเด้งกลับมานะเอาเอาลูกแก้วพอลูกแก้วสิบสองมิล ใส่ได้ตั้งแต่แปดมิลถึงสิบหกมิลนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอถือกัน ถือด้านนี้นะครับ ถือด้านซ้ายก่อน โอ้ยหามึงเอ้ยหักเหรอบ้างไปนี่ <laughs> บรรยากาศตรงๆนะโอเคนะครับ ใส่ลูกนะครับ เสร็จแล้วก็เหยียบ เนี่ยผมชอบชอบมันกระทัดรัดดี ผมเลยเป็นอะไรไม่รู้ ยางเพลินอยู่ผู้เดียวนะครับ ใส่ลูกใส่ลูกกลางๆนะครับสูบสูบเข้าไปตรงกลางนะฮะ โอเคบ้านผมประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ เล็งยังไงบ้างผมก็เล็งเล็งผมก็เล็งจากศูนย์หลังอันนี้พูดความจริงเล็งจากศูนย์หลังแล้วก็ไปศูนย์หน้าผมยิงใส่เป้าก่อนนะครับเอ้ยลูกจะประมาณนี้แหละลูกจะประมาณนี้แหละมั้งแล้วก็เล็งใส่ประมาณนี้นะครับ ระยะที่เห็นก็อยู่ประมาณสักสักหกเมตรนะฮะ โอเคนะฮะ นะครับนั่นแล้ว ว่าดูไลฟ์เป็นสินะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะยิงยิงอย่างเดียวกันนะครับ ใส่ลูกนะครับกลางๆนะครับแล้วก็ใช้ในการถีบออก วางกับพื้นแล้วก็ถีบตัวนี้ให้ดัง ดังเออดังแกลกนะฮะ ใส่ลูกกลางๆนะครับ ถ้าจะไล่นะครับลูกลูกลูกแก้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปล่าจริงลูกลูกลูกแก้วก็ยังโอเคอยู่นะ ให้ให้ใส่ลูกเหล็กเข้าไปนะครับแค่นั้นเอง โอ้ยตายโคโลนะฮะ มันยังมียังมีนอนอยู่ข้างบนนะครับเลี่ยมๆนั่นแหละเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดู มันยังมีอีกลูกหนึ่งติดมือนะครับ โอเคถอยมาครับ นี่ บอกเลยน้อย นะครับ โอเคนะฮะ โดยรวมก็คือเป็นแบบนี้เด้อนะครับ นะฮะ